สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่เราฟังเรื่องเทพกระบี่มรณะอยู่ค่ะเรามาต่อกันเลยนะคะตอนที่ 282 เจียนเฉินนั้นขี่ม้าอสูรระดับ 3 ของเขาออกจากเมืองวารูเหรินแล้วก็ออกไปตามทิศตะวันออก เขานั้นได้เห็นพื้นที่ใกล้เคียงจากภายในเมืองวารูเหรินมานานห่างออกไป100 กิโลเมตรเป้าหมายของเจียนเฉินก็คือเทือกเขาเล็กๆนั่นเจียนเฉินอ่านทุกสิ่งที่เขาจำเป็นต้องรู้จากคฤหาสน์เจียงหยางแล้วก็สำนักคากัดเกี่ยวกับขั้นตอนการตัดผ่านเป็นเซียนปัตตภีดังนั้นกฎที่อยู่เบื้องหลังขั้นตอนนี้เขาก็จึงจดจำมันได้แม้ว่ามีผู้คนเพียง1 ใน 10 ส่วนเท่านั้นที่จะสามารถทะลวงผ่านด่านสู่การเป็นเซียนปัตตภีได้แต่เจียนเฉินนั้นก็มั่นใจในตัวเองเขามั่นใจว่ากำแพงกั้นที่เป็นอุปสรรคกับคนส่วนใหญ่จะไม่เป็นปัญหากับเขา หากอุปสรรคแรกบนถนนแห่งการบ่มเพาะทำให้เขานั้นห่างไกลจากการพยายามที่จะเป็นเซียนปัตตภีแล้วเขาจะสามารถทะลวงผ่านคอขวดที่ยากกว่านี้ได้อย่างไรในอนาคต เจี้ยนเฉินเดินผ่านที่ราบใกล้กับเมืองวารูเหรินถึงป่าเล็กๆม้าอสูรระดับ3ของเขายังคงวิ่งเหยาะๆลึกเข้าไปในป่าพร้อมกับเสียงหวีดหวิวแล้วก็จังหวะที่หลายคนนั้นอาจพบว่ายากที่จะติดตามเจี้ยนเฉินเข้าไปในป่าปราณกระบี่จำนวนมากก็บินผ่านใบไม้ที่หนาแน่นแล้วก็พุ่งไปที่เจี้ยนเฉิน เจี้ยนเฉินรีบหลบไปด้านข้างทันทีแล้วก็ได้ยินเสียงที่น่าสลดใจเมื่อม้าอสูรระดับ3ถูกตัดออกเป็น2ส่วนเลือดพุ่งผ่านอากาศแล้วก็ย้อมหญ้าโดยรอบให้เป็นสีเลือดพลังเซียนจำนวนมากรวมตัวกันอยู่ในมือขวาของเจี้ยนเฉินก่อตัวเป็นใบกระบี่สีเงินของกระบี่วายุโปอย่างรวดเร็วปล่อยปราณกระบี่ของเขาออกมาแล้วเขาก็ส่งมันบินไปในทิศทางที่ถูกโจมตี ใบไม้ในพื้นที่นั้นสั่นสะเทือนเมื่อปราณกระบี่หายเข้าไปข้างใน ชายสวมเสื้อคลุมสีเทาคนหนึ่งเดินออกมาจากพุ่มไม้ก่อนที่พื้นดินนั้นจะแตกสลายอย่างกระทันหันอันเนื่องมาจากแรงกดดันที่พุ่งเข้าหาเจี้ยนเฉินในวินาทีต่อมากระบี่ในมือของชายคนนั้นก็พุ่งลงมาที่เจี้ยนเฉินทันทีเซียนปัตตภีเจี้ยนเฉินคิดกับตัวเองก่อนที่จะเริ่มเอาจริงเอาจังแสงสีฟ้าและสีม่วงก็เริ่มไหลเข้าสู่กระบี่วายุโปยของเขาก่อนที่เขาจะแทงมันออกไปโดยไม่ลังเลติ้ง อาวุธเซียนทั้งสองปะทะกันกลางเวหา พร้อมประกายไฟที่กระจายออกไปทุกทิศทุกทาง เนื่องจากปราณกระบี่สีฟ้าม่วงของกระบี่วายุโปยจึงทำให้เกิดรอยบิ่นปรากฏขึ้นบนกระบี่ของอีกฝ่ายได้ด้วยเสียงตะโกนอู้อี้ชายสวมเสื้อคลุมสีเทาปลิวไปข้างหลังในเมื่ออาวุธของเขาได้รับความเสียหายเขานั้นก็ได้รับความเสียหายบางส่วนด้วยเช่นกันแม้เจี้ยนเฉินนั้นจะก้าวถอยหลังไปไม่กี่ก้าวตอนนี้ความแข็งแกร่งของเขานั้นอยู่ที่ขั้นสูงสุดของระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษ ในขณะที่สิ่งนี้เป็นการพัฒนาขึ้นครั้งใหญ่เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนแต่เขานั้นก็ยังคงอ่อนแอกว่าเซียนปัตตภีเจี้ยนเฉินนั้นเงยหน้าขึ้นมองเห็นผู้อาวุโสที่สวมเสื้อคลุมสีเทาด้วยการจ้องมองอย่างเย็นชาเขาพูดว่าผู้อาวุโสอู่ท่านนั่นเองผู้ที่โจมตีเขาในทันทีคือผู้อาวุโสวูจากตระกูลเทียนฉินผู้อาวุโสวูมองดูความเสียหายที่เกิดขึ้นกับอาวุธของเขาด้วยท่าทางที่ไม่เชื่อแล้วก็ตกใจอย่างที่สุดสิ่งนี้เป็นไปได้อย่างไรด้วยความแข็งแกร่งของเจ้าเจ้าทำให้อาวุธของข้าเสียหายได้อย่างไร ผู้อาวุโสวูนั้นรู้สึกงุนงงมากๆตาของเขาก็มองสลับกันระหว่างเจี้ยนเฉินกับกระบี่ที่ชำรุดของเขา เจี้ยนเฉินหัวเราะเมื่อเขานั้นเห็นสีหน้าที่ตกใจของผู้อาวุโส ผู้อาวุโสวูดูเหมือนว่าท่านนั้นจะไม่เต็มใจที่จะลืมหินหลากสีเมื่อได้ยินชื่อของหินสีหน้าของผู้เฒ่าก็แสดงออกอย่างชัดเจนและแทนที่ด้วยสีหน้าที่รู้สึกตกใจถูกต้องหินหลากสีเป็นสมบัติล้ำค่าด้วยพลังที่น่าสะพรึงกลัวเหตุผลเดียวที่เจ้าสามารถทำลายอาวุธเซียนของข้าได้ต้องเป็นผลงานของหินหลากสีแน่ด้วยเหตุผลดังกล่าวสีหน้าของผู้เฒ่าก็สงบลงอีกครั้งเมื่อเขาจ้องไปที่เจียนเฉินเขม็งเจียนเฉินข้าจะให้ทางเลือกแก่เจ้าสองทางเส้นทางแรกข้าจะละเว้นชีวิตของเจ้าถ้าเจ้านั้นมอบหินหลากสีให้กับข้าเส้นทางที่สองข้าจะฆ่าเจ้าแล้วก็นำหินออกจากศพของเจ้าเลือกอย่างชาญฉลาดในตอนนี้เจียนเฉินหัวเราะอย่างเยือกเย็นเขาไม่ได้รู้สึกอยากที่จะตอบตัวเลือกของผู้อาวุโสเขาเหน็บแนมผู้อาวุโสวู เจียนเฉินตั้งคำถามด้วยตัวเองเขาว่าผู้อาวุโสวูท่านคิดจริงๆหรือว่าท่านสามารถเอาชนะข้าได้ผู้อาวุโสก็ตอบว่าเจียนเฉินเจ้าอย่าพยายามคิดว่ามีสุดยอดสมบัติแล้วเจ้าจะสามารถเอาชนะเซียนปัตตภีอย่างข้าได้เซียนปัตตภีและเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษนั้นมีช่องว่างของความแตกต่างกว้างราวกับสวรรค์ไม่มีหนทางใดที่สมบัติล้ำค่าจะทำสิ่งนั้นได้ อย่างไรก็ตามแม้ในขณะที่เขาพูดก็มีความเกรงกลัวในส่วนที่ลึกที่สุดของดวงตาของผู้อาวุโส อะไรนะ เจี้ยนเฉินเย้ยหยัน วันนี้ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นว่าเซียนปัตตภีสามารถถูกเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษสังหารได้อย่างไร กำแพงที่แบ่งขอบเขตทั้งสองนี้จะถูกทำลายโดยข้า จากนั้นเจี้ยนเฉินก็พุ่งเข้าหาผู้อาวุโสวูในทันที ช่างยโสมากเพียงใด ข้าสงสัยว่าในฐานะเซียนปัตตภีวัฏจักรที่3ข้าจะไม่สามารถทำให้เจ้าเชื่องได้ ผู้อาวุโสวูตะโกนด้วยเสียงอันดัง ก่อนที่พลังเซียนในอาวุธของเขาจะระเบิดออกมาด้วยพลัง แล้วก็พุ่งไปหาเจี้ยนเฉิน ด้วยปราณกระบี่ของแสงสีฟ้าและม่วงทำให้กระบี่ของเจี้ยนเฉินนั้นแข็งแกร่งขึ้นมาแล้วหลายเท่า ทำให้เจี้ยนเฉินไม่ได้กลัวกระบี่ของผู้อาวุโสวู ผู้อาวุโสวูนั้นรู้ว่าอาวุธเซียนของเจี้ยนเฉินนั้นค่อนข้างอันตราย ดังนั้นเขาจึงพยายามหลีกเลี่ยงการปะทะของกระบี่ จากนั้นกระบี่ยักษ์ของเขาก็พลันเบี่ยงเบนเส้นทาง แล้วก็หลีกเลี่ยงการปะทะกับกระบี่วายุโปยของเจี้ยนเฉินก่อนที่จะแทงเข้าที่หน้าอกของเขา เจี้ยนเฉินเค้นเสียงแล้วก็พลันเปลี่ยนทิศทางของกระบี่ เล่ากับว่ามันเป็นอสรพิษที่กลางอากาศ กระบี่ได้เบี่ยงเบนเส้นทางแล้วก็ไล่ตามกระบี่ของผู้อาวุโสวู เจี้ยนเฉินรู้อย่างชัดเจนว่าเซียนปัตตภีไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะฆ่า แม้ว่าผู้อาวุโสวูจะหลบกระบี่ของเขาแล้ว กระบี่วายุโปยก็จะจู่โจมไปที่อาวุธของเขาอีก ในกรณีนั้นมันจะสร้างความเสียหายเป็นอย่างมาก กระบี่ของเจี้ยนเฉินนั้นเร็วพอที่จะทำให้ผู้อาวุโสวูไม่สามารถจะหลบไปได้ ดังนั้นในที่สุดปลายกระบี่วายุโปยก็สามารถจู่โจมใบกระบี่ของอาวุธเซียนของผู้อาวุโสได้ ติ้ง เสียงโลหะกระทบกัน กระบี่วายุโปยแทงทะลุใบกระบี่ทันที ด้วยความเสียหายนี้มีผลทั้งอาวุธเซียนของผู้อาวุโสและพลังชีวิตของเขา สีหน้าของผู้อาวุโสซีดไปในทันทีเมื่อเขากระอักเลือดออกมาเต็มปาก ผู้อาวุโสวูถอยหลังออกจากเจี้ยนเฉินทันที เมื่อเขามองเจี้ยนเฉินด้วยความหวาดกลัว ข้าไม่คิดว่าสมบัติล้ำค่าจะทรงพลังมากขนาดนี้ สำหรับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษที่แทบจะไม่สามารถเป็นภัยคุกคามต่อเซียนปัตตภี แม้ว่าอาการบาดเจ็บของเขาค่อนข้างจะรุนแรง แต่ผู้อาวุโสก็ไม่มีความคิดใดๆที่จะล่าถอย ในหัวใจของเขาเขายังเชื่อว่าเขานั้นมีพลังมากพอที่จะขโมยสมบัติล้ำค่าจากมือของเจี้ยนเฉินได้ ภาพของเจี้ยนเฉินหายไปอย่างพล่ามัวแล้วก็ทิ้งไว้เพียงร่องรอยเล็กๆของตัวเองขณะที่เขาลอยไปหาผู้อาวุโสวูด้วยความเร็วที่เป็นอันตราย ด้วยความกังวลที่มากขึ้นกว่าเดิม เขานั้นไม่มีเวลาพอที่จะเช็ดเลือดออกจากใบหน้าของเขา ขณะที่เขายืนหยัดต่อสู้กับเจี้ยนเฉิน หลังจากทุกข์ทรมานจากน้ำมือของเจี้ยนเฉิน2 ครั้งมาแล้ว ผู้อาวุโสวูก็หวาดกลัวกระบี่ของเจี้ยนเฉิน และผลที่จะตามมา แค่กระบี่เดียวก็เพียงพอแล้วสำหรับเขาที่จะรู้สึกตื่นตระหนก ดังนั้นการต่อสู้ครั้งนี้จึงเริ่มคิดทบทวนตัวเลือกที่เป็นไปได้ทั้งหมดของเขา เจี้ยนเฉินนั้นไม่ลังเล กระบี่วายุโปยของเขากลายเป็นประกายแสงสลัว ในขณะที่แทงไปที่ผู้อาวุโสวู มีปรากฏการณ์ให้เห็นหลายอย่างของกระบี่วายุโปย ในขณะที่แทงกระบี่ไปยังผู้อาวุโสวู แต่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการป้องกันตัว เนื่องจากพลังเซียนธาตุดินของเขา พลังเซียนภายในร่างกายของเขาได้สร้างเกราะที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ ต่อหน้าปราณกระบี่สีฟ้าม่วงเกาะป้องกันพลังเซียนนั่นไม่มีอะไร มากไปกว่าของตกแต่งชิ้นหนึ่ง และไม่ได้ช่วยอะไรเลยกับการป้องกันของผู้อาวุโสวู ในขณะนี้ผู้อาวุโสวูไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เร็วพอที่จะหลบได้ ดังนั้นกระบี่ของเจียนเฉินฟันเข้าที่ไหล่ของเขา อีกเสี้ยววินาทีที่ผ่านไป กระบี่ก็ขยับเข้าไปลึกในบริเวณหน้าอกของเขาทันที รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ลึกอยู่ในอกของเขา ผู้อาวุโสวูร้องอย่างสิ้นหวัง โดยโอกาสนี้เจียนเฉินฟันคอของผู้อาวุโสโดยกระบี่ของเขาทันที หัวมนุษย์ลอยไปในอากาศ ขณะที่เลือดก็ไหลออกมา ผู้อาวุโสวูถูกเจี้ยนเฉินฆ่าตายด้วยความเสียใจที่ยังคงเต็มอยู่ในดวงตาของเขา เขาไม่อยากเชื่อว่าเขาจะถูกฆ่า เขาเป็นเซียนปัตตภีวัฏจักรที่3และเจียนเฉินเป็นเพียงแค่เซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษเท่านั้น ด้วยเหตุนี้เจียนเฉินระบายลมหายใจออกช้าๆ ผู้อาวุโสวูเซียนปัตตภีวัฏจักรที่3ดังนั้นการต่อสู้จึงยากลำบาก แต่ถึงอย่างไรก็เป็นคู่ต่อสู้ที่จบลงอย่างรวดเร็ว ความแข็งแกร่งของเขายังห่างไกลจากความแข็งแกร่งของหัวหน้าตระกูลเชีย เจี้ยนเฉินเดินไปที่ศพหัวขาดของผู้อาวุโสวู เจี้ยนเฉินคุกเข่าลงแล้วก็หยิบแหวนมิติโดยไม่มีการลังเล ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจฝังศพผู้อาวุโสวู เมืองวาลู่เหลินนั้นอยู่ใกล้กับป่า ดังนั้นหากร่างกายของผู้อาวุโสถูกค้นพบ ตระกูลเทียนฉินก็จะมาตรวจสอบ จากจุดนี้มันจะกลายเป็นเรื่องปวดหัวอย่างมากสำหรับเจี้ยนเฉิน เมื่อร่างของผู้อาวุโสวูถูกฝังเรียบร้อยแล้ว เจี้ยนเฉินก็เก็บกวาดสถานที่ต่อสู้แล้วก็กลบเกลื่อนความเสียหายทั้งหมดที่เกิดจากการต่อสู้ ก่อนที่จะออกจากพื้นที่ไปในที่สุด สองยามต่อมาเจี้ยนเฉินก็มาถึงภูเขา ในที่สุดเมื่อนั่งลงบนก้อนหินขนาดใหญ่เขาก็เริ่มที่จะสงบลง จากนั้นเขาก็นำแกนอสูรระดับ4ออกมาอีก2อันแล้วก็เริ่มบ่มเพาะ เทือกเขาแห่งเนี้ยไม่มีสัตว์อสูรตัวใดมาให้เห็นในสายตา แม้แต่สัตว์ป่าก็หาได้ยากรวมทั้งมนุษย์ ดังนั้นเจี้ยนเฉินสามารถบ่มเพาะได้อย่างสงบสุข พลังภายในแกนอสูรก็เริ่มไหลเข้าสู่ร่างของเจี้ยนเฉิน ในขณะที่เขาพยายามกรององค์ประกอบที่บ้าคลั่งภายในของพวกนั้น ราวกับมีพลังเวทมนต์บางอย่าง พลังก็เริ่มซึมซับเข้าสู่ร่างกายของเขาแล้วก็ไหลไปสู่จิตวิญญาณกระบี่สีฟ้าและสีม่วง ในขณะที่พลังนั้นเข้ามาที่จุดตันเถียนอย่างต่อเนื่อง กระบี่วายุโปยของเจี้ยนเฉินก็เริ่มดูดซับ กระบี่เริ่มเปล่งประกายด้วยแสงที่แข็งแกร่งขึ้นในทุกๆวินาที ขั้นตอนในการตัดผ่านจากเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษ ไปจนถึงเซียนปัตตภีได้รับการจดบันทึกและจดจำโดยเจี้ยนเฉินแล้ว ดังนั้นเขาจึงปล่อยให้การบ่มเพาะในส่วนนี้ดำเนินไปอย่างง่ายดายการทะลวงผ่านด่านจากเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษไปสู่เซียนปัตตภีคือการเปลี่ยนแปลงคุณภาพ มันต้องการพนักงานจำนวนมหาศาลเพื่อให้อาวุธเซียนนั้นจะดูดซับพลังงานให้มากเกินกว่าที่จะรับได้ จากนั้นอาวุธเซียนก็จะระเบิดออกเป็นชิ้นชิ้นชิ้นหลายชิ้นที่จะอยู่ในร่างกายของคนชั่วคราว ก่อนที่ชิ้นส่วนจะหายไปมันจะต้องใช้พลังงานจำนวนมากในการปรับแต่งชิ้นส่วนขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ชิ้นส่วนจะได้รับการเสริมแรงแล้วก็เปลี่ยนแปลง ในที่สุดพวกมันนั้นจะเข้ารวมเข้าด้วยกันอีกครั้ง อาวุธเซียนจะถูกย่อเป็นรูปแบบใหม่ในขณะที่มีการเปลี่ยนรูปอาวุธเซียนโดยรวม ตอนที่ 283 ในขณะที่การเปลี่ยนรูปของอาวุธเซียนดูเหมือนจะเป็นงานที่ง่าย แต่ในความเป็นจริงกระบวนการนี้เป็นหนึ่งในความยากลำบากที่สุด หากการควบคุมของผู้บ่มเพาะไม่เพียงพอ จากนั้นชิ้นส่วนของอาวุธเซียนนั้นจะหายไปจากร่างของผู้บ่มเพาะ แล้วก็ทำให้พวกเขานั้นกลายเป็นคนพิการ ในบางกรณีที่ร้ายแรง เมื่ออาวุธเซียนระเบิดขึ้นมา พลังงานจำนวนมากซึ่งเพียงพอสำหรับผู้บ่มเพาะที่จะพบว่าตัวเองได้ตกตายโดยไม่รู้ตัว กระบวนการนี้ดูเหมือนจะค่อนข้างง่ายเมื่ออยู่บนกระดาษ แต่อุปสรรคเหล่านี้ทำให้ผู้บ่มเพาะหลายคนถูกบังคับให้หยุดก่อน ที่พวกเขาจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ ในเวลาเดียวกันมันก็ทำให้ผู้บ่มเพาะหลายคนต้องสูญเสียชีวิตไป ขณะที่ผลที่ตามมาคืออัตราความสำเร็จของเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษที่จะทะลวงผ่านด่านกลายเป็นเซียนปัตตภีนั้นคือ1 ใน 10 ส่วนแต่ละคนและทุกคนที่ทะลวงผ่านด่านนั้นก็คือผู้มีพรสวรรค์ในการบ่มเพาะซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่คนจำนวนมาก เจียนเฉินนั้นยังคงดูดซับพลังงานจากภายในแกนอสูรอย่างต่อเนื่องในอัตราที่คงที่ แล้วในที่สุดอาวุธเซียนภายในจุดตันเถียนของเขาก็ได้มาถึงจุดที่มันก็สั่นอย่างไม่เสถียรพลังงานที่เปล่งออกมาจากอาวุธเซียนของเขานั้นแข็งแกร่งมากจนเจียนเฉินก็พบว่ามันค่อนข้างยากที่จะควบคุมราวกับว่ามีช้างตัวมหึมาพยายามที่จะดึงมันออกไปจากเขาวันหนึ่งผ่านไปโดยที่เจี้ยนเฉินนั้นก็นั่งอยู่ที่หน้าน้ำตกแกนอสูรระดับ4จำนวน20อันถูกดูดซับโดยเขาก่อนที่อาวุธเซียนนั้นจะถึงขีดจำกัดสูงสุดที่มันจะดูดซับพลังงานได้แล้วก็ใกล้จะระเบิดไปแล้ว แม้แต่ร่างของเจียนเฉินนั้นก็มาถึงขีดจำกัดแล้วพลังงานที่หลั่งไหลเข้ามาภายในร่างกายของเขานั้นเคลื่อนไหวในปริมาณที่มากจนทำให้ร่างกายของเขาเริ่มมีเลือดไหลซึมออกมาจากรูขุมขน แม้แต่อวัยวะในร่างกายของเขาก็รู้สึกกดดันเป็นอย่างมาก แกนอสูรในมือของเจียนเฉินนั้นถูกดูดซับพลังงานทั้งหมดไปแล้ว ดังนั้นเจียนเฉินก็จึงนำเอาแกนอสูรระดับ5ออกมาจากเข็มขัดมิติของเขา แกนอสูรระดับ5แข็งแกร่งกว่าในแง่ของคุณภาพและปริมาณมากกว่าแกนอสูรระดับ4ในขณะที่พลังงานจากแกนอสูรระดับ5เข้าสู่จุดตันเถียนของเจี้ยนเฉิน อาวุธเซียนของเขาก็ไม่สามารถรับได้อีกต่อไป จึงได้ระเบิดขึ้นทันทีทำให้ชิ้นส่วนเล็กๆจำนวนมากปรากฏขึ้นภายในจุดตันเถียนของเขาช่วงเวลาที่อาวุธเซียนระเบิดนั่นพลังงานที่แข็งแกร่งจำนวนมากระเบิดออกมาจากจุดตันเถียนของเขา ในที่สุดพลังงานกระแทกเข้ากับอวัยวะภายในของเจี้ยนเฉิน และแม้กระทั่งเส้นชีพจรของเขาก็ราวกับว่ามันระเบิดเข้าไปในร่างกายของเขาเจี้ยนเฉินกั้นเสียงคร่ำครวญขณะที่เขาก็อักเลือดออกมาเต็มปากตั้งแต่อาวุธเซียนของเขาระเบิดเขารู้สึกถึงความเสียหายจำนวนมหาศาลต่อร่างกายของเขา ในฐานะผลสะท้อนกลับ ปริมาณของความเจ็บปวดนั้นก็รุนแรงมากจนร่างกายของเจี้ยนเฉินนั้นรู้สึกมึนงงไปหมด แม้แต่ศีรษะของเขาก็เริ่มรู้สึกวิงเวียนเมื่อเขาส่ายไปมาจนเกือบหมดสติ มันเป็นขั้นตอนที่ทำให้คนหลายคนต้องตายบนเส้นทางของพวกเขาเพื่อที่จะเป็นเซียนปัตตภีเจี้ยนเฉินกัดริมฝีปากของเขาเพื่อต่อต้านความเจ็บปวดที่มันยังคงมีอยู่เขารู้สึกว่าพลังงานจากตอนที่อาวุธเซียนของเขาแตกกระจาย ได้เข้าสู่กระแสเลือดหลักของเขา หัวใจของเจี้ยนเฉินบีบแน่นขณะที่เขาโยนความลังเลออกไป ชิ้นส่วนหลายพันชิ้นล้วนเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของเขาอย่างใกล้ชิด ดังนั้นเขาจึงสามารถรู้สึกถึงมันในแต่ละชิ้นและทุกๆชิ้น เจียนเฉินพยายามดูดซับพลังงานจากแกนอสูรระดับ 5 ในทันที เพื่อเติมพลังงานที่เขาสูญเสียไป เจียนเฉินนั้นทำให้มันผ่านพ้นขีดจำกัดระหว่างความเป็นความตาย สิ่งต่อไปคือขั้นตอนที่สำคัญที่สุด ชิ้นส่วนอาวุธเซียนนั้นจะอยู่ภายในจุดตันเถียนชั่วคราว พวกมันจะไม่อยู่ถาวร พลังงานจำนวนมากเคลื่อนไปรอบๆจุดตันเถียน ก่อนที่จะหายไปในอัตราที่น่าตกใจ และถ้าพลังงานนั้นทั้งหมดหายไป ผู้บ่มเพาะก็จะกลายเป็นคนพิการ พลังงานบริสุทธิ์จากแกนอสูรระดับ 5 ไหลเข้าสู่จุดตันเถียนของเขา ทันทีที่อยู่ข้างใน พลังงานจะเติมเต็มทุกชิ้นส่วนของอาวุธเซียนของเขา ขอบคุณที่พลังงานนั่นไม่เพียงแต่จะเติมพลังงานในแต่ละส่วน แต่ยังมีพลังงานส่วนเกินที่จะเริ่มพยายามปรับแต่งชิ้นส่วนอีกครั้ง ดังนั้นชิ้นส่วนจะเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง เมื่อคุณภาพของชิ้นส่วนนั้นเพิ่มขึ้น ขั้นตอนของกระบวนการนี้ต้องใช้พลังงานเป็นจำนวนมาก ดังนั้นพลังงานที่แข็งแกร่งอย่างมากจากแกนอสูรระดับ 5 จะเข้าสู่ร่างกายของเจี้ยนเฉิน ผ่านรูขุมขนของเขา แล้วก็เริ่มรวมตัวกันภายในจุดตันเถียนของเขา ภายในครึ่งวัน พลังงานภายในแกนอสูรระดับ 5 ได้ถูกดูดซับทั้งหมดอย่างสมบูรณ์ อย่างรวดเร็ว เจียนเฉินคว้าแกนอสูรระดับ 5 อีก2อันจากเข็มขัดมิติของเขา ข้างในจุดตันเถียนของเขาชิ้นส่วนอาวุธเซียน ยังคงกระพริบแสงสลัวสลัว ราวกับว่าพวกมันเป็นดวงดาวเล็กๆ ปริมาณพลังงานที่พวกมันดูดซับทำให้พวกมันมีลักษณะคล้ายกับหลุมดำมากกว่า เนื่องจากไม่มีสัญญาณที่จะหยุด แต่แสงนั้นก็แข็งแกร่งขึ้นทุกวินาทีที่ผ่านไป ความยากลำบากแล้วก็ปัญหาของการทะลวงผ่านให้เป็นเซียนปัตตภีอยู่ในขอบเขตที่แตกต่างกันของความยากลำบากกว่าการทะลวงผ่านครั้งก่อนของเขา เขาต้องควบคุมทุกขั้นตอนอย่างพิถีพิถัน โดยไม่ให้มีข้อผิดพลาด มิฉะนั้นความพยายามทั้งหมดของเขานั้นก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลย อีก3วันผ่านไป ส่งผลให้เจียนเฉินนั้นใช้พลังงานอย่างเต็มที่ จากแกนอสูรระดับ 5 หลายสิบแกน ตอนนี้เศษชิ้นส่วนแต่ละชิ้นสะสมพลังงานจำนวนมหาศาล เพื่อให้ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นนั้นอิ่มตัวอย่างแท้จริง ตอนนี้พวกมันมีความสามารถในการเปลี่ยนรูป ให้กลายเป็นเหมือนอัญมณีที่ส่องแสง ทำให้จุดตันเถียนของเจียนเฉินดูราวกับว่าเป็นมหาสมุทรแห่งดวงดาวที่ส่องแสง ด้วยความคิดเดียว จิตวิญญาณของเจียนเฉินนั้นก็เปลี่ยนเป็นชิ้นเล็กๆ นับพันชิ้นในขณะที่เขาเริ่ม ขึ้นรูปชิ้นส่วนของอาวุธเซียนของเขา ในเวลาเดียวกันแกนอสูรระดับ5ทั้งสองที่อยู่ในมือของเขาก็ยังคงส่งกระแสพลังงาน ไปยังจุดตันเถียนของเขา จุดตันเถียนของเขานั้นเหมือนหม้อขนาดใหญ่แล้วก็มีพลังงานเหมือนเป็นไฟที่ทำให้ชิ้นส่วนที่จะได้รับการกั่นแล้วก็หลอมเหลวแคลกมีรอยแตกเกิดขึ้นก่อนบนใบหน้าของเจี้ยนเฉิน ก่อนที่ทั่วทั้งร่างกายของเขาจะมีรอยแตกมากมายรอยแตกแพร่กระจายอย่างรวดเร็วทำให้ร่างกายของเขาเกิดรอยร้าวไปทั่ว ในท้ายที่สุดผิวของเขาก็เกือบจะเหมือนกับผิวของผู้สูงอายุก่อนที่จะจากไปในที่สุด เกือบจะกลายเป็นเซียนปัตตภีร่างกายของเขาเองก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลง เซียนปัตตภีเป็นการก้าวกระโดดเชิงคุณภาพอย่างมากจากเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษ มันจะไม่เพียงแต่ทำให้ร่างกายแข็งแรงแต่มันจะทำให้ผิวหนังของร่างกายถูกสลัดทิ้งแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ ผิวเก่าหลุดลอกออกไปเพื่อเผยให้เห็นผิวใหม่ของเจี้ยนเฉิน ผิวใหม่มีความโดดเด่นเหมือนผิวของทารกแล้วก็มีแสงเปล่งประกายอยู่รอบๆสามชั่วยามต่อมาการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายของเจี้ยนเฉินเสร็จสมบูรณ์พลังเซียนของเขาได้รับการขึ้นรูปใหม่อย่างสมบูรณ์แบบกระบี่วายุโปยลอยอยู่ภายในจุดตันเถียนของเจี้ยนเฉินอีกครั้งเล่ากับว่ามันไม่เคยถูกทำลายในตอนแรกอย่างไรก็ตามปริมาณพลังงานที่บรรจุอยู่นั่นมีความแข็งแกร่งมากกว่าก่อนหน้านี้อย่างน้อยหลายสิบเท่า นี่ไม่ใช่ความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่เป็นการเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดในด้านคุณภาพ หากปริมาณพลังงานภายในกระบี่วายุโปยเมื่อก่อนนั้น เป็นเหมือนถังน้ำ ปริมาณของพลังงานในขณะนี้จะเป็นเหมือนมหาสมุทรที่ไม่มีที่สิ้นสุด หากพลังงานเมื่อก่อนนั้นเป็นเหมือนไฟขนาดเล็กที่สามารถเผาไหม้ได้เพียงกระดาษจากนั้นพลังงานในตอนนี้ก็เป็นเหมือนนรกที่บ้าคลั่งที่สามารถละลายได้แม้กระทั่งเหล็กทั้งสองไม่สามารถเปรียบเทียบกันในระดับที่สัมพันธ์กันได้เจี้ยนเฉินนั้นไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นพลังงานยังคงไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาและไหลเข้าสู่กระแสเลือด อวัยวะภายในเส้นชีพจรเนื้อเยื่อและแม้กระทั่งในจุดตันเถียนของเขาอีกครั้งขั้นตอนก่อนหน้านี้ที่การเปลี่ยนแปลงทางร่างกายที่มีไว้สำหรับความก้าวหน้าในการเป็นเซียนปัตตภีตอนนี้ระบบการปรับสภาพร่างกายของเขาทั้งหมดเนี่ยเป็นไปตามวิธี บันทึกการหล่อหลอมทางร่างกายของบัญญัติกระบี่นภาเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของเขา ถึงตอนนี้พลังเซียนของเจี้ยนเฉินนั้นแข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่า อาจกล่าวได้อย่างแน่นอนว่าช่วงเนี้ยร่างกายของเขาได้ถูกควบคุมอย่างดี จากนั้นความแข็งแกร่งของเขาก็จะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดอีกครั้ง จบตอนที่ 283 นะคะ ก็เป็นอันว่าเจียนเฉินของพวกเราเข้าสู่แดนปัตตภีแล้วนะคะ เป็นเซียนปัตตภีแล้ว ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าเขาจะเดินทางนะคะ ไปถึงงานประลองในครั้งนี้เมื่อไหร่นะคะ แล้วก็จะเกิดเรื่องขึ้นหรือเปล่านะคะ ในระหว่างนี้เพราะว่าก็ไปฆ่าผู้อาวุโสวูไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ฆ่าแบบฝังกบให้ด้วยนะคะ <laughs> ไม่ให้ความจริงมันแพร่งพรายค่ะ นี่คือพระเอกนะคะ เจี้ยนเฉินเราพระเอกค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ